ผมว่ายุบพรรคก้าวไกลเป็น <laughs> สิ่งที่คนจับตาดูอย่างใกล้ชิด
ครับ
แล้วก็ถ้าถอดบทเรียนเขาจะรู้สึกว่าหมายถึงคนในคนวิเคราะห์การเมืองจะรู้สึกว่ายิ่งยุบยิ่งโตใช่ไหมเราสังเกตจากการยุบอนาคตใหม่มาเป็นก้าวไกลแล้วก็ชนะเลือกตั้ง ทีนี้ ถ้าอาจารย์มอง31 มกราคมนี้เขาก็จะนัดฟังคำวินิจฉัยกันละ
ครับ
อาจารย์มองว่าชนชั้นนำไทย <laughs> จะมองว่าปล่อยไว้ดีกว่าไหมเพราะยุบไปยังไงเขาก็ยิ่งโตหรือว่า ยุบเลยเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
ผมว่าตามหลักกฎหมายกับตอนนี้ตามตัวคำร้องเนี่ยมันยังลากไปสู่เรื่องยุบพรรคไม่ได้นะครับเพราะว่ากรณีคำร้องของคุณธีรยุทธ์เนี่ยก็บอกไว้ว่าคำร้องเนี่ยมันจบแค่การให้หยุดพฤติกรรม
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตัวคำร้องเองเนี่ยยังไม่สามารถลากไปสู่การยุบพรรคโดยเบื้องต้นได้นะครับทีนี้ในเบื้องต้นผมคิดว่าในระยะใกล้เนี่ยคงไม่มี นะครับแต่ว่าในระยะยาวเนี่ย ก็มีหลายกลุ่มได้พูดไว้แล้วว่าถ้าคำวินิจฉัยศาลเป็นแบบใดแบบหนึ่งก็จะเอาไปขยายผลนำไปสู่การยื่นคำร้องให้ยุบก้าวไกลต่อนะครับ
อยู่ดี
ผมคิดว่าอันนั้นน่าจะมีแน่แต่โดยเบื้องต้นผมคิดว่ามกราคงยังไม่ได้ยุบอะไรทีนี้ หลังจากนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการขยับหาทางยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยน่าจะเกิด นะครับเหตุผลที่เชื่อว่าจะเกิดเพราะว่าตอนนี้ในแง่มุมทางการเมืองเฉพาะในส่วนพรรคการเมืองเนี่ยนะครับ
ครับ
สมมุติเราถามว่าชนชั้นนำต้องการอะไรเนี่ยชนชั้นนำก็ต้องการอำนาจรัฐที่ตัวเองควบคุมสถานการณ์ได้เบ็ดเสร็จเด็ดขาด นะครับซึ่งตอนนี้ผมคิดว่าก็ค่อนข้างเบ็ดเสร็จเด็ดขาด
นั่นดิฮะจะถามว่าตอนนี้ยังไม่เด็ดขาดอีกเหรอฮะ
นะ ตอนนี้เด็ดขาดแล้วครับแต่มีพรรคก้าวไกลเป็นเหมือนกับเสี้ยนหนามตำใจ
ครับ
นะครับยิ่งพรรคก้าวไกลในช่วงปลายปีเนี่ยได้เกิด ปรากฏการณ์นะครับที่ทุกโพลโหวตก้าวไกลเป็นเอกฉันท์
ใช่ใช่
นะครับดูสิตโพลก็ก้าวไกล เป็นนักการเมืองแห่งปี
ครับ
ผู้ชายก็คุณสิริคุณพิธา
คุณพิธา
นักการเมืองหญิงก็คุณสิริกัญญา
ครับชนะคุณอุ๊งอิ๊งด้วย
ชนะคุณอุ๊งอิ๊งในสิริกัญญาชนะแพทองธาร
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็
พิธาชนะเศรษฐา
พิธาชนะเศรษฐานิด้าโพลก็แบบเดียวกัน
ครับ
นะครับผมเข้าใจว่าโพลทุกสื่อ Daily News โพลมติชนหรือว่าโพลอื่นๆเนี่ยก็ที่ทำมาแบบเดียวกันหมดเพราะฉะนั้นความหมั่นไส้เนี่ยมันมีแน่
ประมาณนี้ อืม
ความเหม็นขี้หน้าเนี่ยมีแน่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าความรู้สึกว่า จำเป็นจะต้องกำจัดพรรคก้าวไกลเนี่ยมีนะครับทีนี้คำถามว่า ในมุมคนทั่วไปเนี่ยเราจะเชื่อว่ากำจัดแล้วเนี่ยก้าวไกลจะยิ่งโตเนี่ยผมคิดว่าทุกคนก็คิดแบบนั้น
ยิ่งเบิกบาน ครับ
นะครับในมุมมองประชาชนเนี่ยคิดแบบนั้น
ครับ
แต่ผมว่าในมุมมองชนชั้นนำคงไม่ได้สนใจ
เหรอฮะ
เพราะว่าสมัยพรรคไทยรักไทยเขาก็เคยยุบ
ครับ
ใช่ไหมครับมันก็เกิดพรรคพลังประชาชนแล้วพลังประชาชนเขาก็ยุบจนเกิดพรรคเพื่อไทยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าในโลกของชนชั้นนำเนี่ยเขาคิดว่า ถึงยุบแต่โตแต่โตก็ยุบต่ออีก นะครับในโลกของชนชั้นนำคือยุบแล้วโตก็ไม่เป็นไร
ก็ยุบใหม่
ก็ยุบใหม่อีกนะครับ
ดีกว่าไม่ทำอะไรเลยดีกว่าปล่อยให้เบ่งบานเฉยๆ
ใช่ผมคิดว่าในมุมมองชนชั้นนำเป็นแบบนั้นแต่เราก็ไม่รู้ว่าในภาวะนี้ความเปลี่ยนแปลง ในมุมมองของชนชั้นนำจะมีหรือเปล่านะครับผมคิดว่า เราก็หวังว่าจะมีเพราะว่าจริงๆการเมืองตอนนี้ก็เป็นการเมืองที่ผู้มีอำนาจได้ทุกสิ่งที่ตัวเองต้องการอย่างเด็ดขาดแล้ว
ครับ
นะครับนั่นก็คือการไม่ให้ประชาชนได้เลือกรัฐบาลอย่างที่ประชาชนต้องการนะครับการไม่เกิดรัฐบาลที่ ฝ่ายเสรีประชาธิปไตยเป็นคนจัดตั้งรัฐบาลนะครับหรือว่าการคูลดาวน์การสกัดความต้องการเปลี่ยนแปลงสังคมในเรื่องใหญ่ๆเช่นเรื่องกองทัพนะครับเรื่องสวัสดิการประชาชนเนี่ยผมคิดว่าผู้มีอำนาจก็ทำได้สำเร็จดังนั้นถ้ายุบก้าวไกลเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็จะเป็นการสร้างแรงกระเพื่อมครั้งสำคัญ นะครับก็เราก็จะกลับไปสู่ลูปในยุคเดิมเหมือนกับที่ไทยรักไทยเคยโดนยุบก็เกิดพลังประชาชน
ครับ
นะครับคนก็ไปเลือกพลังประชาชนแล้วพอพลังประชาชนโดนยุบคนก็ไปเลือกเพื่อไทยนะครับเราก็อาจจะเจอเฟส3ก็คือยุบอนาคตใหม่เจอก้าวไกล
ครับ
ยุบก้าวไกลอาจจะเจอ
ไม่รู้เจออะไร
พรรคอนาคตไกล <laughs> ขึ้นมาใหม่แทนอย่างนี้
ครับ
ซึ่งจริงๆไม่ควรจะเกิดนักการเมืองไทยมันควรจะ move on ไปสู่การแข่งขันระหว่างพรรคการเมืองโดยเปิดเผยและโดยเสรีได้แล้วครับ
ครับอาจารย์มองว่าพรรคก้าวไกลเขา เก๋าขึ้นไหมเพราะตอนอนาคตใหม่เนี่ยจำได้ว่าเขาก็ยืนยันอาจารย์ปิยบุตรยืนยันตลอดดูกฎหมายแล้วยังไงก็ยุบไม่ได้ไม่มีช่องทางทางกฎหมายแต่การเมืองไทยอะไรเกิดขึ้นได้สุดท้ายยุบแล้วคณะ
ครับ
ที่ชี้โอ้โหเป็นขุนพลเลยนะคุณธนาธรคุณปิยบุตรคณะกรรมการบริหารพรรคเขาแบบ
ครับ
โดนตัดสิทธิ์หมดเลยพอเป็นก้าวไกลก็มีชุดใหม่กว่าจะมีคุณพิธาขึ้นมาได้ประสบความสำเร็จใช้เวลาไม่ใช่น้อยๆ
ครับ
ดูเหมือนเขาเตรียมตัวไว้ระดับหนึ่งไหมครับอาจารย์ถอดบทเรียนหรือยัง
ผมคิดว่าเขาคงเตรียมตัวไว้นะครับแต่ว่าการเตรียมตัวไม่ได้แปลว่าเมื่อเตรียมตัวแล้วเนี่ยจะทำได้ทุกอย่างอย่างที่ต้องการนะครับผมเคยคุยกับนักการเมืองสำคัญของพรรคเพื่อไทยเรื่องการยุบพรรคเนี่ยคำตอบที่ได้คือ
ครับ
ทุกครั้งที่มีการยุบเนี่ยมันมีความสูญเสียแน่นอน
ครับ
นะเพราะฉะนั้นถ้าเราพูดแบบกองเชียร์เราก็จะบอกว่าเอ้ยยุบไปเลยไม่เป็นไรยุบเพื่อไทยเคยเดินพลังประชาชนเคยเดินยุบไทยรักไทยเคยโดนยุบก็ไม่เพื่อไทยแต่ว่าทุกครั้งเนี่ยมันมีความสูญเสียนะครับแล้วการทำพรรคใหม่ให้เกิดมาในแบบที่ประสบความสำเร็จเท่าเดิมเนี่ยมันไม่เคยเป็นเรื่องง่ายนะครับเราก็จะเห็นว่าเพื่อไทยนะครับหลังจากพลังประชาชนโดนยุบตอนนี้มาเป็นเพื่อไทย
อ่า ครับ
สภาพเพื่อไทยวันนี้ก็ไม่เหมือนพรรคไทยรักไทยและพลังประชาชน
ครับ
นะครับนักการเมืองอย่างคุณจาตุรนต์เนี่ยหลังปี 49 ก็ไม่เคยมีตำแหน่งทางการเมืองเลยหายไปนานมากเพราะฉะนั้นการสูญเสียมีจริงนะครับแล้วก็พรรคการเมืองเองก็เหนื่อยจริงดังนั้น
อ๋อ
ผมเชื่อว่าก้าวไกลก็คงจะต้องเตรียมตัวไว้นะครับแต่ในการเตรียมตัวไว้เนี่ยก็ไม่ได้แปลว่าถ้าเขาถูกยุบจริงๆซึ่งเขาไม่ควรจะถูกยุบเนี่ย
ก็บาดเจ็บอยู่ดี
บาดเจ็บอยู่ดีครับ
อืม
การถูกยุบมันเหนื่อยบุคลากรสำคัญถูกตัดสิทธิ์ทางการเมืองเหมือนทีมฟุตบอลนะครับนักฟุตบอลตัวหลักถูกห้ามลงสนาม
ครับ ตัดสิทธิ์ไป เจ็บ อืม
1ฤดูกาล10ฤดูกาลอย่างเงี้ยมันเจ็บหนักแน่นอน
ครับผมดูรายละเอียดของคดีอย่างที่อาจารย์บอกใช่คุณชัยธวัชหัวหน้าพรรคก็บอกว่าคำร้องเนี่ยยุติแค่การให้ยุติการกระทำแต่อาจารย์มองว่าเดี๋ยว
ครับ
เอาคำวินิจฉัยเนี่ยไปขยายผล
อืม
ไปเขาเรียกอะไรหาเหตุให้ยุบพรรค
ใช่
แต่ถ้าวิเคราะห์ทางการเมืองมกรานี้เร็วไป
อืม
เพราะ ยุบตอนนี้เดี๋ยวตั้งหลักทันกว่าจะเลือกตั้งอีก3ปีอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับ ก็เป็นไปได้ครับเป็นไปได้ครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือผมคิดว่าอย่างนี้นะครับ สิ่งที่ผู้มีอำนาจกังวลคือถ้ายุบแล้วก้าวไกลโต
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้ายุบแล้วก้าวไกลจะไม่โตต้องทำอย่างไร
อืม
ง่ายๆคือก็ต้องทำลายชื่อเสียงหรือทำลายภาพลักษณ์ของก้าวไกลนะครับเราก็จะสังเกตเห็นได้ว่าพรรคก้าวไกลก็เป็นพรรคซึ่งชนะอันดับหนึ่ง
อืม ครับ
ที่ต้องไปเป็นฝ่ายค้านแล้วหลังจากนั้นในกระบวนการในการใช้สื่อหรือกระบวนการในการใช้องคาพยพต่างๆนะครับซึ่งอาจจะเกี่ยวกับรัฐบาลหรือเกี่ยวกับพรรคการเมืองฝั่งรัฐบาลเนี่ยก็เกิดขึ้นในการโจมตีก้าวไกลอย่างหนักหน่วงนะครับในช่วงปลายปีที่ผ่านมาเราก็จะเห็นว่ามีเพจหนึ่ง
ครับ
นะครับออกมาประกาศว่าสิ่งที่ต้องการทำที่สุดในปีนี้คือการกำจัดไอรัชนกศรีนอกออกจากการเป็นสส
โอ้
ผมไม่เคยเห็นการ
ประกาศ
เคลื่อนไหวในโซเชียลมีเดียอะไรที่เกิดขึ้นมาในลักษณะนี้ว่าเราเป็นเพจซึ่งเป้าหมายของเราอันดับหนึ่งคือกำจัดไอรัชนกศรีนอกออกจากการเป็นสสนะครับเพจนี้บางคนก็มองว่ามีความเชื่อมโยงกับรัฐบาลเชื่อมโยงจริงหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าที่แน่เป็นเพจซึ่งโจมตีแต่พรรคก้าวไกล
ขนาดนี้ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่ากระบวนการที่จะเกิดขึ้นในเวลานี้คือแบบนี้ก็คือว่าความต้องการยุบพรรคก้าวไกลมีนะครับความกลัวว่าพรรคก้าวไกลจะโตก็มี
ครับ
ดังนั้นกระบวนการของผู้มีอำนาจที่เขาทำก็คือบริหารว่าทำอย่างไรที่การยุบจะไม่ทำให้ก้าวไกลโตวิธีที่ทำก็คือการทำลายชื่อเสียงทำลายภาพลักษณ์
ครับ
โดยการใช้โซเชียลมีเดียนะครับด้วยการใช้ อะไรก็ตามแต่นะครับเพื่อทำลายชื่อเสียงของพรรคก้าวไกลนะครับอันนี้ก็คือกระบวนการที่มันจะเกิดขึ้น
อืม ครับ
ดังนั้นสำหรับผมในกระบวนการทำลายชื่อเสียงของพรรคก้าวไกลในเวลานี้ไม่ใช่เป็นเรื่องซึ่งเป็นไปเองแต่เป็นกระบวนการที่มีการจัดตั้ง ว่าเป้าหมายของการจัดตั้งคือทำให้เมื่อถึงเวลาที่จะยุบพรรคก้าวไกลเนี่ยฝ่ายที่อยากจะยุบมีความพร้อมหรือมีความได้เปรียบ ที่เมื่อยุบแล้วความสูญเสียจะต่ำที่สุดสำหรับฝ่ายที่ยุบพรรคก้าวไกล
แล้วก็การสูญเสียมากที่สุด
ใช่ครับ
แต่อาจารย์ว่าจะสำเร็จไหมนี่วิเคราะห์กันแบบยังไม่เห็นอะไรนะ ก้าวไกลเนี่ยเขาคุมโซเชียลมีเดียเหมือนกันไม่ได้คุมในแง่ว่า
อืม
budget เยอะหรือว่ามีอะไรเยอะแต่ว่าความนิยมในโซเชียลมีเดียเหมือนถิ่นเขาเลยเพราะฉะนั้นกระแสเวลา
ครับ
anti พรรคก้าวไกลเนี่ยโหบางทีทัวร์ไปลง
ครับ
ฝั่งที่ anti พรรคก้าวไกลเนี่ยเละเทะคาบ้านเยอะแยะเลย กลยุทธ์แบบนี้ใช้ได้ผลอยู่หรือเปล่าฮะ
ผมว่าใช้ไม่ได้ผลในแง่ของการทำลายความแข็งแกร่งของก้าวไกล <coughs> นะครับแต่อาจจะใช้ได้ผลในแง่ทำให้คนซึ่งไม่ชอบก้าวไกลเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองฮึกเหิมแล้วมีทางสู้ต่อนะครับเป็นการทำเพื่อสื่อสารกับคนที่ต้องการจะต่อต้านพรรคก้าวไกลอยู่แล้วเป็นเหมือนกับ
คิดถูก ครับ
ผมใช้คำว่าเป็นเหมือนกับ group therapy หรือเป็นการบำบัดหมู่ของคนซึ่งไม่ชอบพรรคก้าวไกลว่าสิ่งที่เราไม่ชอบพรรคก้าวไกลเนี่ยมันมีทางไปนะมันมีทางสู้ต่อได้นะด้วยการหยิบเรื่องอื้อฉาวต่างๆมาขยายผลนะครับแต่ผมคิดว่าสำหรับคนทั่วไปแล้วเนี่ยไม่มีผลเพราะว่า ในสุดแล้วเนี่ยเรื่องแบบนี้มันเป็นเหมือนกับเรื่องซึ่งอยู่บนถนนรองครับ
ครับ
มันไม่ใช่เป็นเรื่องซึ่งอยู่ในถนนหลักหรือว่าในทางหลวงหรือทางด่วนซึ่งคนคุยกันนั่นคือดูการทำงานของพรรคการเมืองผ่านการทำงานเชิงนโยบาย
ครับ
นะครับผ่านการทำงานในสภานะครับหรือผ่านการแสดงความเห็นในที่สาธารณะในประเด็นสาธารณะต่างๆซึ่งต้องยอมรับว่า เรื่องนี้พรรคอื่นยังสู้ก้าวไกลเขาไม่ได้นะครับซึ่งผมก็ไม่เข้าใจว่าเพราะอะไร อย่างเช่นเวลาเรามีเรื่องส่วยทางหลวง
ครับ
ประชาชนนึกถึงชื่อใคร
อืมวิโรจน์มาก่อนแล้ว
วิโรจน์
โรม
โรม
อ่า
นะครับเวลาพูดถึงปัญหาการสอบพิซซ่าคนทั่วไปนึกถึงอะไรครูปารมี
อ่า
นะครับเวลาคน
ในเต็ม
พูดถึงปัญหา รัฐธรรมนูญ
อ่า
นึกถึงพริษฐ์
อ่า
คำถามคือทำไมเรื่องที่เป็นประโยชน์สาธารณะแบบนี้มันไม่มีสสพรรคการเมืองอื่นออกมาขยับเป็น brand ambassador ให้พรรค
อ่าอ่า
เช่นถ้าสังคมกังวลเรื่องการศึกษา ไปพรรคเพื่อไทยคนนี้สู้จริงไปภูมิใจไทยคนนี้สู้จริง
เออ ตอนนี้เรายังลืมชื่อรัฐมนตรีศึกษา
ใช่ครับ
น่าจะมาจากภูมิใจไทย
จำได้แต่ว่าเป็นน้องคุณเนวิน
ครับผม <laughs> เออใช่อันนี้ประเด็นนี้
ใช่
เห็นด้วยอาจารย์คือเรานึกไม่ออกเราเป็นสื่อจะสัมภาษณ์
ครับ
ก็คิดยากเหมือนกันส่วนใหญ่ก็จะเป็นรัฐมนตรีซึ่งอาจจะไม่ค่อยตรงสายนัก
ครับ
เท่าไหร่นักอันนี้เป็นประเด็น
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นมันก็เกิดปัญหาขึ้นมาว่าขณะที่ในด้านหนึ่งทางฝั่งผู้มีอำนาจอาจจะมีกระบวนการใช้สื่อนะครับหรือโซเชียลมีเดียในการโจมตีก้าวไกลเนี่ยสิ่งที่มันเป็น
เหมือนกัน
main cause หรือเป็นถนนหลักของประเทศที่การเป็นการพูดเรื่องนโยบาย
อืมอืม
เรื่องส่วยเรื่องคอร์รัปชันเรื่องการศึกษาอะไรเนี่ย คนของก้าวไกลกลายเป็น brand ambassador ของเรื่องนั้นไปแล้วไง อันนี้เป็นปัญหาของพรรคการเมืองอื่นเองว่าถ้าคุณจะเล่นก้าวไกลเขาเนี่ยคุณต้องมีคนของคุณที่เดือดร้อนในเรื่องประชาชนมาขยับในเรื่องประชาชนให้มากกว่านี้ครับซึ่งตอนนี้มันไม่มี
อืม อืมอืมอืม เออปั้นไม่ทันจะวิเคราะห์เพื่อไทยหน่อยเพราะว่าอาจารย์ผมว่าอาจารย์ก็คลุกคลีอยู่กับพรรคเพื่อไทยอยู่พอสมควรในชีวิตการทำงานสมัยก่อนพรรคเพื่อไทยมี
ไม่รู้เหมือนกัน ครับ ครับ
brand ambassador แบบนี้บ้างไหม
ผมคิดว่ามีมากกว่านี้แต่ว่าพูดจริงๆก็ไม่ได้เยอะนะครับเพียงแต่ว่าเมื่อก่อนไม่เยอะแล้วมันไม่เป็นปัญหาเพราะมันไม่มีพรรคอย่างก้าวไกล
เออ มันไม่มีคู่เทียบ
ใช่เมื่อก่อนมันไม่ชัดเมื่อก่อนแบรนด์ของเพื่อไทยชัดก็คือเรื่องประชาธิปไตย
อืม ครับ
กับเรื่องเศรษฐกิจ
อ่า
แต่ถ้าเป็นแบรนด์เรื่องความเดือดร้อนของประชาชนในชีวิตทั่วไปเนี่ยไม่ชัด
อืมอืมอืม
นะครับไม่ชัดแต่เมื่อก่อนความไม่ชัดไม่มีปัญหาเพราะมันไม่มีก้าวไกลมาเป็นตัวเปรียบเทียบ
ครับ ครับ
มันก็ไม่ชัดก็ไม่เป็นไรคือไม่ชัดแล้วไม่มีคนเปรียบเทียบเนี่ย
ก็ไม่เป็นไรมันอ่า
ก็จะไม่รู้สึกว่าไม่ชัด เพราะว่า
ก็ใช่
อะไรที่มันคลุมเครือนะครับแล้วมันไม่มีแสงสว่างไอ้ความคลุมเครือจะเป็นแสงสว่าง
อืม
นะครับมันแบรนด์ของเพื่อไทยเนี่ยเรื่องประชาธิปไตยเนี่ยมีแน่นอนแบรนด์เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยมีแน่นอนแต่ว่าณเวลานี้แบรนด์เดิมเนี่ย มันก็หมดสมรรถนะไปพอสมควรนะครับ อย่างคุณจาตุรนต์วันนี้จะพูดเรื่องประชาธิปไตยให้คนฟังเนี่ย ก็ลำบาก
อืม
เพราะคุณจาตุรนต์ก็ไปโหวตคุณเศรษฐาเป็นนายกเคยประกาศบนเวทีปราศัย
ครับ อืม
ว่าไม่จัดตั้งรัฐบาลข้ามขั้วก็จัดตั้ง
ครับ
คุณณัฐวุฒิจะ มาพูดเรื่องประชาธิปไตยเป็นแบรนด์ให้พรรคก็ลำบาก
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เลยเกิดปัญหาขึ้นมาว่าจะเอาใครเป็นแบรนด์นะครับในส่วนที่เพื่อไทยเคยเข้มแข็งเนี่ยวันนี้ขาดคนสื่อสารเรื่องที่เข้มแข็ง
อืม เออ
เหตุผลที่ขาดเนี่ยเพราะว่าตัวองค์กรเนี่ยทิศทางไม่เข้มแข็งนั้นใครจะสื่อสารก็จะต้องกลายเป็นคนที่แบกพรรค จนสื่อสารไม่ได้
อืม
แบกได้แต่สื่อสารไม่ได้จะเป็นปัญหาของพรรคเพื่อไทยในวันนี้
ครับเรื่องการเมืองพอเข้าใจครับอาจารย์แต่เรื่องที่เด่นมากๆของพรรคเพื่อไทยผมว่าอาจจะเด่นกว่าพรรคก้าวไกลด้วยซ้ำคือเรื่องเศรษฐกิจ
ครับ
ทำไมถึงไม่มีคนสื่อสารเรื่องเศรษฐกิจเมื่อก่อนมีไหม
เมื่อก่อนคนที่ทำงานพวกนี้คือรัฐมนตรีของพรรคนะครับที่คนเชื่อถือเช่น
ครับ
พูดจริงๆคุณทักษิณเป็นแบรนด์ที่โดดเด่นที่สุดของเพื่อไทยในด้านเศรษฐกิจแต่ณเวลานี้แบรนด์คุณทักษิณก็ไม่ขลังเหมือนเมื่อก่อนนะครับแล้วก็คุณทักษิณจะมาพูดอะไรก็
ลำบาก
มีปัญหาทางกฎหมายเองด้วย
ครับ
นะครับคนอื่นที่เหลือเนี่ยก็ ความสามารถเนี่ยเราเถียงกันได้ว่าใครเก่งหรือไม่เก่งแต่ถ้าพูดถึงความสามารถในการสื่อสารเนี่ย คนของเพื่อไทยที่เก่งอย่างเช่นอาจารย์พันศักดิ์เนี่ยเก่ง
ครับ
แต่ถามว่าอาจารย์พันศักดิ์สื่อสารเก่งไหมต้องถือว่าอาจารย์พันศักดิ์เป็นคนสื่อสารที่ล้มเหลว
ครับ
นะครับ
ผมในฐานะสื่อสัมภาษณ์อาจารย์ศักดิ์ต้องทำการบ้านเยอะเพราะพูดยากผมพูดแกฉลาดทับซ้อนมากต้องมีคนแปลง
ใช่ ใช่ ครับ
ต้องมีความเข้าใจที่จะแปลงข้อความอาจารย์ให้ดี
ใช่
ครับ
หรืออย่างสมมติอย่างหมอมิ้งหรือหมอเลียบอย่างเงี้ยหมอมิ้งเก่งหรือเปล่าเราก็พูดยากเก่งไม่เก่งเนี่ยเอาวัดกันยากแต่ถ้าในแง่สื่อสารเนี่ยก็มีปัญหา
ครับ ครับ
นะครับหมอเลียบทำให้คำว่าซอฟต์พาวเวอร์เท่ากับความรักเนี่ยเป็นวลีอมตะไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเป็นวลีอมตะที่ไม่ดี
ซอฟต์พาวเวอร์ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นการสื่อสารถือว่ามีปัญหาจริงๆนะครับแล้วก็คนที่อยู่ในครม.เองก็ไม่ได้สื่อสารมากอย่างที่ควรจะเป็นนะครับอย่างเช่น คุณจุลพันธ์นะครับควรจะทำงานสื่อสารให้พรรคได้ดีกว่านี้
อา เพราะตอนเป็นสสอยู่ฝ่ายค้านเนี่ยโอ้โฮเป็นดาวสภาคนหนึ่งพูดจาเก่งมาก
คุณจุลพันธ์เป็นนักการเมืองที่โดดเด่นตอนเป็นสสมากกว่าเป็นรัฐมนตรีปกตินักการเมืองจะโดดเด่นตอนเป็นรัฐมนตรีมากกว่าเป็นสส
ครับ อาใช่ ครับ
แต่คุณจุลพันธ์เนี่ยกลับกัน
อืม
คนรู้จักจุลพันธ์จากการเป็นสสมากกว่าตอนเป็นรัฐมนตรีอันนี้แปลกทั้งที่คุณจุลพันธ์ทำงานเรื่อง
ใช่ อ๋อ เศรษฐกิจ
แจกเงิน
ดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท
เป็นเรื่องซึ่งสำนักนักการเมืองที่เก่าเกมเนี่ยมันคือวัตถุดิบชั้นดีในการสร้างกระแสให้ตัวเอง
โอ้โฮ อย่าง mass
ซึ่งผมเชื่อว่ามันมาจากปัญหาความไม่พร้อมของนโยบายนะครับเช่นถ้าเกิดการแจกเงินพร้อมนโยบายพร้อมและไม่ต้องมีการกู้เงินแจกวันนี้คุณจุลพันธ์ทำงานง่าย
ครับ
แต่เมื่อมีการกู้เงินแจกคุณจุลพันธ์ถ้าออกไปคุณจุลพันธ์ก็จะต้องเจอการเคาน์เตอร์กับว่า กู้500,000 ล้านความคืบหน้าไปถึงไหนออกไปก็เจ็บตัว
อืม
เพราะมันก็เลยกลายเป็นปัญหาขององค์คาพยพที่ในแง่การสื่อสารมีปัญหา
ครับ
นะครับหรือดาวรุ่งของพรรคอย่างน้องน้ำหรือน้องอิมนะครับธีรรัตน์หรือว่า น้ำจิราพรเนี่ยก็
ธีรพรสินธุไพร
ควรจะเป็นดาวรุ่ง
อืม
นะครับแต่ว่าพอเพื่อไทยรอบนี้ได้หนึ่งที่นั่งในกทม
ครับ
น้ำหนักของธีรรัตน์เบาลง
ใช่
นะครับของคุณจิราพรเนี่ยนะครับควรจะเป็นดาวรุ่งแต่ว่าเมื่อพรรควาง position ให้จิราพรเป็นแถวหน้าในการประกาศไม่จับมือกับ3ป.ไม่เอาสว
แล้วโดดเด่นตอนนั้นคือทำเรื่องเหมืองทองอัครา
ประกาศว่าถ้าขึ้นมาเป็นรัฐบาลปุ๊บจะตรวจสอบพลเอกประยุทธ์เมืองทองคลาแล้วก็ประกาศด้วยว่าถ้าเพื่อไทยเป็นรัฐบาลจะเอาพลเอกประยุทธ์ออกจากค่ายทหาร
ใช่ อืม
เพราะฉะนั้นด้วยยุทธศาสตร์ของเพื่อไทยที่เปลี่ยนไปจิราพร
ต้อง drop
ก็กลายเป็นดาวดับไปโดยปริยายเพราะฉะนั้น โอกาสสูญเสียไปเยอะจากการเปลี่ยนยุทธศาสตร์ของพรรคเพื่อไทยครับ
ครับผมชวนคุยกับอาจารย์สนุกมากอีกอันหนึ่งที่ผมมีคาใจอยากจะถามอาจารย์เกิดไม่ทันเป็นนักข่าวตอนพรรคไทยรักไทย
ครับ
ผมรู้สึกว่าพรรคเพื่อไทยตอนนี้กับพรรคไทยรักไทยตอนผมเป็นเด็กที่นั่งดูข่าวทำไมดูผิดฟอร์มต่างกันคือ พรรคเพื่อไทยตอนนี้เหมือนนโยบายทำอะไรออกมา ตอนประกาศหาเสียงเนี่ยทุกคนจะเชื่อมั่นว่าเฮ้ยเพื่อไทยทำได้แน่นอนเวลาพูดนโยบายที่ดูเว่อร์เวอร์ไม่มีพรรคการเมืองไหนน่าเชื่อถือถ้าพรรคเพื่อไทยแม้กระทั่งผมว่าพรรคก้าวไกลก็ยังเอ๊ะถูกตั้งคำถามว่าทำได้หรือเปล่าแต่พรรคเพื่อไทยคนจะไม่ค่อย
ครับ ครับ อืม
question
อืม
เพราะเขาทำมาแล้ว30 บาทรักษาทุกโรคนโยบายใหญ่ๆพักหนี้เกษตรกรจำนำข้าวอะไรก็ว่ากันไป แต่รอบนี้พอเป็นรัฐบาลจริงๆนโยบายเรือธงที่ประกาศอย่าง10,000 บาทดิจิตอล ตอนหาเสียงพูดไว้ทุกอย่างรายละเอียดขั้นตอนมีครบพอถึงเวลาจริงเอ้าเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยต
อืม้
องมานั่งตั้งกันใหม่แล้วก็สุดท้ายก็ต้องออกเป็นพรบกู้เงินมา
ครับ
แม้กระทั่งซอฟต์พาวเวอร์ของคุณอุ๊งอิ๊งกฎหมายก็ยังไม่พร้อม มันเกิดอะไรขึ้นนะอาจารย์ ถ้าเทียบกับตอนไทยรักไทย
ผมว่าถ้าเป็นทีมฟุตบอลก็คือเพื่อไทยชุดนี้ไม่ใช่ทีมเกรด A ที่สุดที่คุณทักษิณเคยมีนะตัวบุคลากร สู้ไม่ได้ นะครับ ถึงแม้จะมีคนเก่าๆอยู่แต่คนเก่าๆก็อยู่ในช่วงโรยราแล้วถ้าเป็นนักฟุตบอลก็คือเป็นนักฟุตบอลในช่วงใกล้แขวนสตั๊ดแล้ว
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพูดตรงๆคนของเพื่อไทยที่อยู่กับฝั่งเพื่อไทยมาตั้งแต่คุณทักษิณไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิธรรมนะครับหรือว่า
ครับ
นายแพทย์พรหมินทร์หรือนายแพทย์สุรพงษ์เนี่ย
หมอมิ้ง ครับ
ทั้งหมดเนี่ยก็ เอาเป็นว่านักฟุตบอลทุกคนมีขาขึ้นและขาลงเอาอย่างนี้กันเหมือนกับนักร้องทุกคนนะครับวงการบันเทิงเราก็มีนักร้องซึ่งเขาเคยมีขาขึ้น
ครับ
แล้วจู่ๆเขาก็มีขาลงซึ่งทำเพลงมาเหมือนเดิมหมดแต่คนไม่ฟัง
อ่า
นะครับผมคิดว่าเราก็อธิบายปรากฏการณ์ของพรรคเพื่อไทยได้แบบนี้ก็คือคนเก่าที่เคยแข็งแกร่ง นะครับบางคนก็ไม่ได้อยู่พรรคต่อไปอย่างเช่นคุณพงเทพเทพกาญจนา
อืม ใช่ใช่
เป็นคนเก่งเรื่องกฎหมาย
ครับ
อยู่ดีก็ถูกพรรคดีดออกไปโดยไม่มีใครทราบสาเหตุ
ครับ
นะครับแล้วผมคิดว่าพรรคเพื่อไทยมีคนเก่งๆแบบนี้เยอะที่ถูกดีดออกไปโดยไม่ทราบสาเหตุ ส่วนคนเก่าที่อยู่ต่อนะครับก็เป็นคนเก่าที่อยู่ใน ช่วงสุดท้าย
ทางการเมือง
เหมือนกับนักร้องที่อยู่ในช่วงสุดท้ายของอาชีพนักร้องหรือนักฟุตบอลที่อยู่ในอาชีพนักบอลช่วงสุดท้ายก่อนแขวนสตั๊ดก็ไม่สามารถจะแบกพรรคได้นะครับส่วนคนใหม่ก็ไม่สามารถขึ้นได้เพราะว่าเพื่อไทยเป็นพรรคซึ่งมีคนเก่าเยอะ
อืม
ปัญหาของเพื่อไทยคือคนเก่าเนี่ยก็บล็อกคนใหม่ไว้ไม่ให้ขึ้น
ครับ
นะครับอันนี้เป็นปัญหาของพรรคการเมืองเก่าที่แก้ไม่ตกประชาธิปัตย์ยุคที่จะเป็นขาลงก็เป็นแบบนี้คือคนใหม่เข้ามาต้องเป็นคนใหม่ที่เป็นผู้ติดตามคนเก่า
อ่า
นะครับประชาธิปัตย์ในยุคที่เคยเฟื่องฟูเนี่ยคนใหม่ที่เข้าไปก็จะต้องไปเดินหิ้วกระเป๋าตามคนเก่า
ครับ
นะครับไปเป็นผู้ช่วยคนเก่า
อืม
ผมคิดว่าเพื่อไทยวันนี้ก็มีลักษณะแบบนั้นคือคนใหม่ที่เข้ามาเนี่ยต้องไปหาคนเก่าให้ตัวเองเกาะ
ครับ
ไม่อย่างนั้นก็จะไม่มีบทบาทในพรรค
มันก็ต้องเป็นระบบนั้นป่ะอาจารย์ seniority เรียนรู้งานจากผู้มีประสบการณ์
ผมไม่แน่ใจผมคิดว่าการเรียนรู้งานกับการที่คนเก่าเอาคนใหม่ไปเป็นเบ้เนี่ยต่างกัน
แล้วก็ก้าวขึ้นมา อ่า
พรรคการเมืองในบ้านเราเนี่ยมักจะเกิดระบบที่คนเก่าเอาคนใหม่เป็นเบ้
อืม
แล้วคนใหม่เนี่ยพอเข้าไปเนี่ยผมไม่รู้เป็นโรคอะไรนะครับ จริงๆครอบครัวผมก็เป็นครอบครัวนักการเมืองนะครับผมไม่เข้าใจว่าครอบครัวเขาไม่เข้าใจว่านักการเมืองทุกคนเนี่ยพอเป็นนักการเมืองเนี่ย
ครับ
เขาจะต้องไม่เหมือนคนธรรมดาอย่างหนึ่ง
ทำไมฮะ
ทุกคนต้องมีคำว่าท่านนำหน้าชื่อ
อา
ท่านนี่ไม่ใช่บรรดาศักดิ์มันแต่ว่าพอเป็นนักการเมืองทุกคนต้องมีคำว่าท่าน นะครับแล้วนักการเมืองใหม่ทุกคนพอเข้าไปพรรคไหนก็ตาม ต้องเรียกทุกคนว่าท่านหมด
หมายถึงเขาเรียกนำหน้าเส้นอาจารย์ถ้าอาจารย์ศิโรตม์เป็นนักการเมืองจะต้องเรียกว่าท่านศิโรตม์แบบนี้เหรอ
ผมก็จะกลายเป็นท่านศิโรตม์ขึ้นมา
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการทำให้นักการเมืองใหม่เนี่ยมันถูกจัดระเบียบโดยนักการเมืองเก่าครับว่าคุณต้องอยู่เป็นคุณต้องสงบเสงี่ยมคุณต้องเจียมตัวความสามารถในการคิดสร้างสรรค์ก็ไม่มีนะครับผมเข้าใจว่า
อืม
พรรคใหญ่รัฐบาลบางพรรคแม้กระทั่งในการโพสต์ความเห็นใน Facebook หรือ Twitter ของคนของพรรคบางคนเนี่ยมีการโพสต์แสดงความเห็นในเรื่องบางเรื่อง
ครับ
ถูกรัฐมนตรีที่เป็นผู้ใหญ่ของพรรคเรียกไปเตือนว่าโพสต์อย่างนี้ไม่ดีนะ อยู่กับพรรคเรา อย่าวิจารณ์พรรคตัวเองออกสื่อ
อา
แต่ผมไม่บอกว่าพรรคไหนนะครับผมบอกว่าพรรคใหญ่ของฝั่งรัฐบาลแล้วกัน
ครับ ก้าวไกลไม่เป็นแบบนี้บ้างเหรอเขาก็บอกว่าเป็นอะไรล่ะโปลิตบูโรอะไร มันต้องก็ต้องมีความเป็นเอกภาพถ้าปล่อยให้ทุกคนแสดงความเห็นมันน่าจะขัดกันพรรคก็คงจะไปต่อไม่ได้ไม่มีเอกภาพ
ผมว่าการแสดงความเห็นเนี่ยทำได้นะครับแล้วอย่าไปกังวลว่ามันจะไม่มีเอกภาพนะครับเพราะว่าการแสดงความเห็นของแต่ละพรรคเนี่ยมันทำให้พรรคแข็งแรงมากขึ้นนะครับผมคิดว่าอย่างก้าวไกลเองมันก็เกิดปรากฏการณ์ประหลาดที่สมมติพรรคทำอะไรที่ในสายตาแฟนๆพรรคทำมองว่างี่เง่า
ครับ ครับ
อย่างเรื่องสองคนนั้น ที่ออกไปแล้วเนี่ยฮะ
อาๆๆ
กองเชียร์พรรคก็ด่าเช้าด่าเย็นว่าทำไมทำอะไรช้าเหลือเกิน
ๆครับ อาๆๆ
ผมว่าก้าวไกลเป็นพรรค ซึ่งเกิดมาในอีกวัฒนธรรมหนึ่งนะครับอาจจะมีคนซึ่งไม่อยากให้มีการวิพากษ์วิจารณ์ภายในพรรคแต่มันก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งเขาบอกว่าเฮ้ยวิจารณ์ไปเหอะไม่เป็นไรเพราะฉะนั้น มันเป็นเรื่องของผู้สนับสนุนเองของพรรคก้าวไกลเอง ซึ่งมีคนรุ่นใหม่เยอะแล้วคนรุ่นใหม่ผมคิดว่าเขาเป็นคนรุ่นนี้เขาเป็นคนรุ่นที่ ไม่พอใจอะไรในที่ทำงานก็โพสต์ด่า
อืมๆ
นะครับทะเลาะกับแฟนยังโพสต์ด่าได้เพราะเมื่อเป็นองค์กรการเมืองเนี่ยเขาโพสต์ด่าได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นก้าวไกลเนี่ยก็จะเจอบริบทแบบนี้ที่อาจจะมีแฟนๆซึ่งเป็นคนรุ่นเก่านะครับบางคนรู้สึกว่า
ครับ โอ้ยิ่งหนักเลย
เรื่องของพรรคอย่าวิจารณ์กันเยอะแต่ก็จะมีแฟนคลับรุ่นใหม่ที่ทะเลาะกับแฟนยังโพสต์ด่า
อาๆ
กับเพื่อนร่วมงานยังโพสต์ด่ากินข้าวไม่ถูกใจยังโพสต์ด่ามันเรื่องพรรคการเมืองเนี่ยการโพสต์ด่าเป็นเรื่องธรรมดา
มันต้องพรรคเราต้องวิจารณ์ได้
ใช่ครับ
อันนี้เป็นนโยบายก้าวไกลด้วยซ้ำคนใหญ่อะไรนะพรรคใหญ่กว่าคนคนใหญ่กว่าพรรคอะไรของเขา
ใช่ครับ ใช่ขณะที่พรรคอื่นเนี่ยแฟนคลับเขาเป็นคนอีกรุ่นหนึ่งไง เมื่อเป็นคนรุ่นซึ่งเชื่อว่าถ้าเราชอบพรรคไหนเราต้องรักพรรคนั้น
อา
brand loyalty ความภักดีของต่อพรรคเนี่ยคืออย่าวิจารณ์พรรคที่เรารักอย่าแตะพรรคที่เราชอบ
อืม
ความเชื่อของ ผู้สนับสนุนพรรคมีส่วนนะครับในการทำให้เกิดวัฒนธรรมการวิจารณ์หรือไม่ในแต่ละพรรคการเมือง
ครับ ครับ